Chaos Zero Nightmare ได้ประกาศปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างเนาะตั้งแต่ Server Beta Test นะครับก็ได้รับ feedback จากผู้เล่นไปมากมายเนาะทั้งเรื่องของการที่บางตัวละครนั้น OP เกิน ระบบกาชานั้นไม่ถูกใจผู้เล่นนะครับรวมถึงระบบ trauma เนาะระบบความสิ้นหวังอะไรแบบนี้นะครับมันยังค่อนข้างไม่หลากหลายพอรวมถึงไอการ lack of animation เนาะวันนี้ก็เราก็จะมา cover กันในเรื่องนี้หน่อยนะครับในส่วนของ Dev commentary เนาะที่เขาเอามาบอกว่าเขาแก้ไขอะไรแล้วมั่งนะครับแล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนไปตามผู้เล่นเนาะ อ่ะเข้าเนื้อหากันเลย
Mister Fantasy
เปิดเรื่องมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่ผู้เล่นนั้น feedback ในเรื่องของ story นะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ story ของ Chaos Zero Nightmare เนี่ยมันเป็น story ที่ค่อนข้างหนัก คือเน้นไปทางการเมืองนะครับซึ่งคุณรู้ว่าคนในยุคสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ แล้วยิ่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะคนละเรื่องนะครับพอในเรื่องมันดำเนินช้ามีการปู setting เยอะหรืออะไรเงี้ยแน่นอนว่าได้รับ feedback ที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นจากผู้เล่นเนาะบางคนก็บอกว่ามันน่าเบื่อเกินไปนะครับบางคนก็บอกว่าเออมันช้าเกินอยากให้เนื้อเรื่องมีอะไรที่flashy กว่านี้อ่ะมีอะไรที่ฉูดฉาดกว่านี้หน่อย ทาง dev เนี่ยก็เลยเอาไปแก้นะครับในเรื่องของไม่ใช่แค่เรื่องของ present เนาะแต่ว่าเอาเพิ่มระบบใหม่ขึ้นมานะครับที่เป็นระบบที่อัปเดต story เข้ามาพร้อมกับคอนเทนต์แนว roguelite เนาะที่ชื่อว่า Galactic Calamity นะครับซึ่งเป็นอีเวนท์ที่มันจะได้รับของรางวัลพิเศษด้วยเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันอีกทีนึงในหัวข้อถัดไปเนาะนอกจากเรื่อง story เนี่ยก็มีการปรับ art นะครับรวมถึงพวก scenery ต่างๆเนาะแบบภาพฉากอะไรเงี้ยให้มันดูสมจริงมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามี feedback บ่นเรื่องของการที่ว่าเกมเนี่ย setting อยู่ใน Apocalypse นะครับก็คือโลกวิบัตินั่นแหละ แต่ว่าบรรยากาศในยานของเราเนี่ยมันช่างสดใสดีเหลือเกิน อันนี้จริงๆผมค่อนข้างเห็นด้วยไปกับทางที่มันก็ควรจะสดใสนะ เวลาที่คุณทำงานอยู่กับสิ่งที่มันน่ากลัวหรือค่อนข้างสิ้นหวังนะครับ ผมมองว่าสภาพแวดล้อมที่คุณอาศัยอยู่มันควรจะต้องดีเว้ย ไม่ใช่แบบ มึงทำงานสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์แต่ก็ให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แย่เนี่ยผมว่ามันไม่ make sense นะครับ แต่ก็อาจจะมีการลดปรับลงมาหน่อยเนาะเพื่อให้เกมมันอยู่ในธีมที่มันควรที่จะเป็นอะไรอย่างงี้ก็เป็น feedback ของผู้เล่นนั่นแหละ dev เขาก็สัญญาว่าจะปรับให้ มันมีการปรับการ์ดเนาะแก้รูปแบบของการ์ดให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ จากแบบเดิมใน Closed Beta Test เนี่ยผู้เล่นบ่นว่ามันดูไม่สวยอยากให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนึงอะไรอย่างงี้ รวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ได้ลง feedback ไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของแอนิเมชันนะครับตอนที่เล่นใน Server Beta Test เนาะCombat ตอนเล่นเนี่ยมันมีแอนิเมชันที่น้อยมาก คือมันจะมีแอนิเมชันอยู่แค่ไม่กี่ใบในการ์ดที่คุณเล่น ก็มี Ultimate ใช่ไหมที่มีแอนิเมชันแล้วก็บางการ์ดที่ก็ไม่ได้เป็น full animation ด้วยซ้ำซึ่งโดยส่วนตัวในความคิดของผมเนี่ยผมเป็นคนที่เล่น epic 7 มาก่อน ถ้าใครที่เล่น epic 7 มาก่อนคุณจะรู้ว่า epic 7 เป็นเกมที่ มันมีภาพ 2D อะแล้วเรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ได้มั้งผมพูดอย่างนี้เลยนะ คือแอนิเมชันมันสวยมากนะครับ แต่พอเป็นใน Chaos Zero Nightmare เนี่ยเหมือนเขาไม่ได้เอาส่วนนั้นมาใช้เลยเนาะก็มีการบ่นๆไปแล้ว dev เขาก็แก้ให้ด้วยนะครับ ก็มีการประกาศมาในคลิปด้วยนะว่าจะเพิ่มแอนิเมชันมากขึ้นนะครับในการที่เล่นใน combat หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะของทุกตัวละครเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับผู้เล่นนะครับ มาในหัวข้อที่สำคัญที่สุดของคลิปที่ผมไปดูมาก็คือเรื่องของ combat นะครับ คือจริงๆเนี่ยเรื่อง combat เนี่ยมันมีส่วนที่ต้องแก้เยอะมากเลยในเรื่องของการที่มีคนบ่นนะครับว่า mental breakdown เนี่ยมันคือ mechanic ที่น่าเสียดายใช่ไหมเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ beta test เนี่ยมันคือการที่ว่าถ้าคุณโดนโจมตีนะครับแล้วค่าความสิ้นหวังของคุณไปถึงหลอดเต็ม มันจะเข้า mental breakdown ซึ่งไม่มีอะไรเลย คือเหมือนกับว่ามันจะทำให้การจั่วการ์ดของแต่ละ turn ของคุณเนี่ยมันจะมีการ์ด mental breakdown ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้คุณกดใช้ 5 ครั้ง แล้วรีคืนสู่สถานะปกติอ่ะทีนี้ส่วนที่ dev เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาไปแก้มาเดี๋ยวคือการที่ว่า mental breakdown จะมีสถานะที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางทีพอคุณติดสถานะ mental breakdown แล้วคุณพยายามใช้การ์ดเพื่อให้ครบ 5 ครั้ง มันจะบางทีก็อาจจะแบบไปตีเพื่อนเราเองอะไรเงี้ยบางทีก็ไป buff ให้มอนศัตรูนะครับมันเป็นสถานะเหมือนกับว่าเขาอยู่ในช่วงสิ้นหวังไง ก็อาจจะทำอะไรที่แปลกๆไปจากการที่เราใช้การ์ด mental breakdown นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับผม แล้วก็มีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของความสามารถของตัวละครด้วย ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าตัวไหน แค่พูดว่าจะปรับเฉยๆนะครับ ให้ผมเดาไหม มันจะมีอยู่ 2 ตัวที่น่าปรับที่สุดนะครับ ก็คือตัวของคาลิปส์แล้วก็แคสเซียสเนาะแคสเซียสจะมีการ์ดใบหนึ่งที่น่าเกลียดมาก ผมใช้คำว่า มันชูนิ้วกลางให้ผู้พัฒนาเลย คือถ้าเกิดคุณเคยเล่นเกมแนว Yu-Gi-Oh! นะครับหรือ Shadowverse มาก่อน คุณจะเข้าใจอย่างยิ่งว่าเอฟเฟกในการ search หรือการ draw การ์ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ search การ์ดก็คือยกตัวอย่างก็คือการใช้ปุ๊บแล้วมันจะหยิบการ์ดหนึ่งใบนะครับที่คุณต้องการมาจาก deck เลยแต่แคสเซียสเนี่ยมันน่าเกลียดกว่านั้นคือ ถ้าคุณปลดเขาขั้นที่1เนี่ยก็คือตัวซ้ำหนึ่งตัวใช่ไหมแคสเซียสจะดึงการ์ดในสุสานขึ้นมือใบหนึ่งได้ด้วยนะครับ <laughs> ก็คือกดใช้ใบเดียว search ปุ๊บมา search ในสุสานก็ได้หรือ search ใน deck ก็ได้ซึ่งนั่นเป็นส่วนที่แบบน่าเกลียดและขี้โกงมากนะครับรวมถึงแคสเซียสเนี่ยยังมีการ์ดที่สามารถทำให้คุณสลับมือได้ คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนมือทิ้งปิดชีพการ์ดบนมือยูกิโออ่ะมันเลยเป็นตัวละครสี่ดาวที่แบบมึงลืมเติมดาวเป็นเดียววังหนึ่งหรือเปล่าทำไมมันเก่งขนาดนั้นนะครับไอ้นี่โดนแน่นอนการคาดเดาของผมนะ และอีกตัวหนึ่งก็คือคาลิปส์เนาะแท้งที่ somehow ทำ damage ได้กว่า DPS นั่นแหละ ตัวละครตีหมู่สุดโกงนะครับ ผมว่ายังไงก็ไม่รอดหรอก <laughs> มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วฝั่งต่างชาติเนี่ยก็ค่อนข้าง questioning นะครับ ระบบนี้ก็คือกาชาเนาะ จริงๆกาชาของเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างหนึ่งเกมที่มันเป็นหนึ่งในเกมกาชาที่ผมชอบที่สุดก็คือ Reverse 1999 นะครับ คือ Reverse เนี่ยมีระบบที่น่าสนใจตรงที่ว่าตัวละครของเขาเนี่ยมันมีโอกาสหลุด rate เนาะ50 50 เหมือนกันนะครับ 80 การันตีหลุด rate 1ครั้งตัวต่อไปเป็นตัวหน้าตู้แน่นอนอ่ะแต่ว่า Reverse เนี่ยมีจุดเด่นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการที่ว่า หลังจากที่ตัวละครมัน pick up เสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนนะครับตัวละครตัวนั้นจะเข้าไปอยู่ในตู้ธรรมดาเนาะอ่ะ ซึ่งตัวของ Chaos Zero Nightmare เนี่ยก็เอาระบบนี้มาใช้เหมือนกัน แต่จะดีกว่านะครับ เพราะว่า มันไม่ต้องรอถึง 2-3 เดือน หากตัวละครตัวไหนที่ pick up เข้ามาใหม่นะครับ คุณสามารถที่จะรอสุ่มตอนไหนก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่ตู้มันหมดปุ๊บ มันจะเข้าไปในตู้ธรรมดาเลย ไม่ต้องรอ 2-3 เดือน รวมถึงอาวุธต่างๆ แล้วก็เศษตัวละครตัวซ้ำเองก็ตามแต่เนี่ย คุณสามารถที่จะแลกได้นะครับผ่านในร้านค้า คือบางทีเนี่ยคุณมี currency ในเกมอย่างเงี้ยไม่อยากสุ่มไง คุณก็สามารถที่จะแลกตัวละครที่ pick up ขึ้นมาได้เลยนะครับ ทั้งตัวละครที่ pick up แล้วก็ตัวละครที่รีมาในรายเดือนเนาะ รวมถึงอาวุธของเขาด้วยก็มีให้แลกอยู่ในร้านนั่นแหละนะครับใช้ currency แลกได้คำถามต่อไป เอ้าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ต้องสุ่มกาชาแลกอย่างเดียวไหมนะครับคำตอบคือไม่ มันจะมีระบบหนึ่งที่ผมเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้เนาะก็คือ Galactic Calamity นะครับที่เป็นระบบที่อัปเดตมาเป็น season เนาะแล้วบวกกับ story อะไรอย่างนี้ ไอ้ระบบเนี้ยสามารถฟาร์มเอา currency ที่เอาไปแลกตัวละครได้นะครับในร้านค้า คือคุณไม่จำเป็นต้องสุ่มกาชาอย่างเดียวเขามีคอนเทนต์ให้คุณเล่นเนาะแต่อันนี้ก็ต้องไปดูนะในเกมว่าเขาจะทำให้เรามากแค่ไหนจะมีแจกให้เยอะไหมนะครับแต่ขอแค่มันฟาร์มได้ผมว่าก็คุ้มค่ามากแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีเนาะและข่าวใหญ่ที่สุดนะครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญคือ dev พูดเองเลยนะครับว่า เปิดเกมเข้าไปร้านคุณจะได้สุ่มทั้งหมด 200 roll ซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะแจกมาทีเดียว 200 หรอกคุณก็น่าจะต้องไปเล่นเองมันจะน่าจะครบ 200 พอดีนะครับแต่อย่างน้อยก็การันตีแน่นอนนะครับว่าคุณจะได้สุ่ม 200 roll แล้วได้ 5 ดาวแน่ๆ 3 ตัวนะครับถึงจะอาจจะไม่ใช่ตัวที่ชอบแต่ก็ได้ 5 ดาว 3 ตัวแน่นอนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่มาจาก Dev commentary นะครับที่นำคลิปล่าสุดของ CZN เนาะ สรุปมาให้แล้วนะครับแล้วก็แปลมาให้ผมจะทำคอนเทนต์เกมนี้อย่างจริงจังๆเลยนะแต่ว่าพวกข้อมูลตัวละครอะไรเงี้ยผมจะยังไม่ทำนะครับเพราะว่าสังเกตได้เลยว่า dev เขาบอกว่าเขาจะเอากลับไปแก้ก่อนเนาะบางทีอาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับรอเกมออกจริงเดี๋ยวมาทำให้ไกด์ตัวละครหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงเนื้อเรื่องด้วยทำทั้งหมดนั่นแหละนะครับ อ่ะวันนี้ก็ไปละเจอกันนะหวังว่าจะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะครับ